สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยคันหน้านี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ค่ะนะคะตัวขับ 2 รถปี 2018.19 นะคะ คันนี้นะเป็น TRD 2 นะคะล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะกระจกมองข้างสีดำนะเป็น TRD 2 นะ ตัวรถปี 2018.19 ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 120,000 กิโลค่ะ ราคา 959,000 บาท 959 นี่พี่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดได้เต็มเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%นะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 16,000 บาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับใครท่านใดสนใจนะคะ รีบเลยนะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ที่ปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมขายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวด้านหน้า ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ค่ะ มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านหน้าสีดำตัดกับโลโก้ TRD แดง สวย ๆ เลยค่ะคันนี้นะป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ 6กไก่กไก่6138 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ติดตั้งตัดหมอกให้เรียบร้อยคู่หน้าจากโรงงานค่ะนะคะ สภาพกริบเลยนะคันนี้นะเอมี่เก็บงานให้ครบหมดเลยพี่นะเพิ่งเก็บงานเสร็จนะคะเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะคะพี่จ๋านะ สภาพดีพร้อมใช้นะคะ ใครสนใจรีบเลยค่ะนะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะคันนี้เป็นแม็กอลลอย two-tone ค่ะ TRD แท้ตรงรุ่นเลยนะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เจ้าของเดิมนี่คือใส่เบรกมาให้นะ เบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ สภาพดี แม็กไม่มีรอยแตกนะคะ แม็กไม่เคยซ่อมไม่เคยดุ้งนะ สภาพกริบเลยค่ะพี่ ตัวด้านในนะคะ ตัวโช้คนี่โช้คเดิมๆนะ TRD แดง ช่วงล่างนิ่มๆ ใช้งานได้ยาวๆนะคะสำหรับรถคันนี้ สีนะคะ ตัวรถนะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกค่ะนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถโค้งมนสวยงามนะ เหลี่ยมสันโค้งมนสวยงามสภาพดีเลยนะคะ เอาไปใช้งานพี่รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้นะคะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะนี่กุญแจ smart keyless ค่ะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะ กระจกนี่สีดำสีเดียวกับตัวหลังคาดำ black top นะ เป็น TRD 2 นะคะ ดามเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ มีตัวกันรอยให้เรียบร้อย ด้านในนะคะ ชมด้านในกันหน่อย ด้านในก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะ คุมโทนดำแดงนะพี่นะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมของทางโตโยต้านะคะ multifunction จัดเต็ม มาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift ค่ะ นี่ค่ะเลขไมล์ไมล์ใช้งานอยู่แค่ 121,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้นะพี่นะ ไมล์แท้เลยสภาพสวยกริบค่ะ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ ชุดลำโพง JBL รอบคัน ขออนุญาตเปิดไฟนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ตัวเบาะนะคะ เบาะคู่หน้านี่เป็นเบาะสีดำแดงเบาะหนังแท้นะคะพี่จ๋านะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย เบาะนี้เพิ่งทำสปาเสร็จค่ะนะคะ สวยกริบเลยพี่นะคะสวยกริบเลยนะคันนี้นะ เอาไปในราคา 959,000 บาทจ้ะ 959 เท่านั้นนะรับฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยถูกๆ 2.79% ดอกเบี้ย 2.79%เท่านั้นค่ะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของมาจัดได้เลยพี่นะ มาจัดได้เลยค่ะ ตัวเบาะนั่งแถวกลางนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำแดง เบาะสภาพสวยค่ะนะคะ เบาะสภาพสวยเลยสวยกริบนะพี่นะ นี่สภาพองค์รวมคันนี้ก็คือต้องให้นะคะ เราเก็บงานให้เสร็จสรรพนะคะ สภาพดีเลยทีเดียวค่ะพี่ มาไวไปไวนะรุ่นนี้แจ้งก่อนเลยว่ามาไวไปไวสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ตอนนี้นะ หลาย ๆ บ้านหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังเล็งหานะ ตามหารถครอบครัวกันนะคะ เอาคันนี้ไปพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดอยากได้รถ7ที่นั่งสภาพดีนะ ประวัติดีมีการันตีให้คันนี้เลยค่ะนะคะ สวยกริบ โครงสร้างนะคะ ด้านหลังเดิมๆโรงงานนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับสภาพสวยนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับทั้งสองฝั่งนะพี่นะนี่เลย เดิมๆกิ๊บๆค่ะ ตัวเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามสภาพดีนะคะเรียงเม็ดสวยงามสภาพดีนะคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของรถ7ที่นั่งคันนี้นะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะ ด้านล่างใต้คลิปเอมมี่มีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้นะจ๊ะ add ไลน์มาได้เลยพี่ add ไลน์มาได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ สภาพดีนะคันนี้นะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ไม่มีแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะพี่ และหลายท่านอาจจะกลัวกันนะ เรื่องตัวโครงสร้างรถยนต์สภาพรถยนต์นะ แต่เอมมี่รับประกันนะคะ ว่ารถสวยกริบรับประกันนะคะว่ารถสวยกริบนะ การันตีได้เลยว่ารถสวยกริบเดิมๆนะคะ รถสวยกริบเดิมๆสภาพดีสุดๆนะ เราการันตีอยู่แล้วนะคะที่เรา นะอ่ะเดมี่นะคะ พาชมห้องเครื่องกันนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวชมห้องเครื่องกันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีนะดีเซลนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ทนทานมากๆนะเครื่องยนต์ของทางโตโยต้านะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอน รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คจากโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่รถประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะ เปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะ แล้วก็ฝากระโปรง นะน็อตฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะน็อตสภาพดีนะคะน็อตสภาพดีนะน็อตประวัติสวยๆทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอด นี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ รอยปั๊มน็อตแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมจากศูนย์ แผ่นเพจค่ะนะคะแผ่นเพจเดิมๆ สติกเกอร์ตามมอก นะน็อตแต่ละจุดพี่ดูเลยนะ เรียงเม็ดสวยงาม คานด้านหน้า คานเดิมๆสวยๆนะคะคานเดิมๆนี่ เห็นไหมคะถลอกพวกนี้นี่พี่รับประกันได้เลยนะถลอกปุ๊บเห็นสีเนื้อเหล็กเนี่ย คานแท้ค่ะนะคะคานแท้นะหม้อน้ำเดิมๆน็อตไม่มีขยับค่ะนะคะ สภาพกริบๆคันนี้นะพี่นะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะนะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เรียงเม็ดสวยงามนะ รอยปั๊มน็อตแต่ละจุดคือสวยงามสวยกริบเลยพี่ เอาไปใช้งานกันนะคะ ในราคา 959,000 บาทกับ Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับ 2 คันนี้นะคะ รีบเลยใครสนใจนะคะ สำหรับนะคะท่านใดชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองนะคะ Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับ 2 ปี 18.19 ค่ะ เลขไมล์120,000 กิโลกับราคา 959,000 บาท ฟรีดาวน์ค่ะนะคะผ่อนอยู่ที่ 16,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะ ติดต่อได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรให้ครบเลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมี่อัปโหลดรถเข้าใหม่ให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ